คุณวิเศษในตัวของหลวงพ่อกวยนั้นลูกศิษย์ยกย่องว่าหลวงพ่อคือผู้วิเศษเมืองสรรอย่างแท้จริง เมืองสรรคบุรีก็คืออำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท เกจิอาจารย์ของเมืองนี้ที่จำได้รุ่นปู่มีหนึ่งองค์ก็คือหลวงพ่อเฒ่าปั้นวัดค้างคาว ส่วนรุ่นพ่อก็มีสามสี่องค์คือหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อปลื้มวัดสังฆารามหลวงพ่อโตวัดวิหารทองและหลวงพ่อโมวัดจันทาราม ส่วนรุ่นสุดท้ายหรือว่ารุ่นลูกก็มีสามองค์คือหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ และองค์สุดท้ายคือหลวงพ่อพิมพ์วัดสนามชัย หลังจากหลวงพ่อพิมพ์มรณภาพไปแล้วก็ยังไม่ปรากฏว่ามีเกจิอาจารย์ท่านใดที่คนเมืองสรรยอมรับอย่างเต็มปาก ในจำนวนเกจิอาจารย์ที่กล่าวมานี้มีเพียงสองท่านที่มีดวงจิตมหัศจรรย์จนศิษย์ยอมรับ และตั้งฉายาให้ว่าเป็นผู้วิเศษไม่ว่าจะบนบานบอกเล่าอย่างไร ใกล้ไกลแค่ไหนถ้ารู้จะช่วยได้ท่านจะช่วยทันที ท่านผู้นั้นก็คือหลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาวและหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม